สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการ ซื้อเหรียญนะครับใน Binance นะครับ ก็คือจะเปลี่ยนจาก USDT นะครับเป็น XLM หรือว่า Stellar นะครับวิธีการเป็นยังไงซึ่งก็สามารถใช้ได้กับทุกอย่างนะครับกับทุกทุกคู่เงินใน ในตลาดของ Binance นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็อาจจะแชร์ไปด้วยก็ได้นะครับ อ่ะไปดูวิธีการครับอย่างเช่นตอนนี้เนาะ ไปดูที่กระเป๋าเงินก่อนนะครับกระเป๋าเงินนะครับผมมี เอ่อ เดี๋ยวนะฮะ มี USDT อยู่ที่ห้าร้อยสี่สิบ นะครับมี USDT อยู่ที่ห้าร้อยสี่สิบนะครับผมก็จะ ไปที่หน้าเทรดนะครับ ก็เดี๋ยวกลับไปก่อนนะฮะเอาไปที่หน้าโฮมเลยนะ จากนั้นครับไปที่ตลาดครับนะไปที่ตลาด ไปที่ตลาดครับผมจะซื้อ นะครับเอา USDT นะครับซื้อ XLM นะครับผมก็จะมาแตะที่ XLM นะครับ อ่าต่อมาครับเราก็ทำการซื้อนะครับซื้อกดที่คำซื้อนะครับ อ่าเดี๋ยวดูก่อนนะอ่าโอเคครับซื้อตอนนี้ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเก้าห้า นะฮะ อ่าโอเคกดซื้อนะครับ กดซื้อต่อมานะครับ เราก็ทำการเลือกนะครับ เลือกฝั่งที่เป็นสีแดงนะครับอ่าตัวที่ราคา นะฮะเราเลือกตัวล่างนะครับ ราคาเนี่ยฮะเลือกตัวล่างเพราะมันจะถูกที่สุดใช่ไหมครับเราก็ต้องซื้อของที่มันถูกที่สุดใช่ไหมถูกที่สุด นะฮะ แต่ตัวนี้ไม่มานะฮะ อ่าโอเค เดี๋ยวใส่ จำนวน USDT ที่ต้องการซื้อนะครับ อ่าผมจะซื้อห้าร้อยนะฮะใช้จำนวนห้าร้อยเหรียญเพราะว่าผมมีอยู่ห้าร้อยสี่สิบนะครับผมจะซื้อมาแค่ห้าร้อยพอ นะครับ ก็เราแตะที่ราคาล่างสุดใช่ไหมนะครับแตะที่ราคาล่างสุดครับ แล้วก็ อ่ะใส่เป็นห้าร้อยถ้วนนะครับจากนั้นครับวิธีการก็กดซื้อเลยครับ กดซื้อเลยนะครับซื้อ XLM นะมันก็จะเหลือเศษเท่านี้หักโน่นหักนี่นะครับผมก็จะกดยืนยัน นะครับ โอเคทีนี้ ก็ไปดูที่ ตะกี้ผมก็ลืมดูนะว่าได้กี่ XLM นะฮะอ่ะเงินนะครับออกจาก USDT ไปแล้วนะครับตะกี้ผมกดที่กระเป๋าเงินเนาะแล้วก็มาผันเป็น XLM นะครับอ่าเงินถูกหักจาก USDT นะครับก็กลายมาเป็น XLM นะครับเพราะว่าเราเราทำการซื้อหรือว่าแลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับเป็นการแลกเปลี่ยนโอเคนะก็เสร็จสิ้นครับสำหรับขั้นตอนในการซื้อนะครับซื้อคู่เงินต่างๆนะครับด้วย USDT ที่มี นะครับ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวกลับไปดูที่ตลาดนะฮะอ่าก็ไม่มีอะไรแล้ว เนาะขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจนะครับ โดยการ กดไลค์กด Subscribe และกดแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้านะครับก็จะมีคลิปในการ ถอนนะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามกันนะครับ ว่าจะถอน ไป Bitkub นะครับ ไป Bitkub ทำอย่างไรนะครับ ซึ่งการถอนเนี่ยผมก็จะที่ผมต้องทำคลิปแรกเปลี่ยนเป็น XLM เพราะว่าค่าเงินคำธรรมเนียมของการโอน XLM นะครับ มันถูกกว่าผมเลยเปลี่ยน USDT มาเป็น XLM นะครับ USDT ก็ได้จากการลงทุนต่างๆนะครับ แล้วก็เอามาผันเป็น XLM นี่ก็เป็นแท็กติกของผมในการ ประหยัดต้นทุนนะครับ ประหยัดต้นทุน เพื่อนๆสมาชิกนะครับ ผู้ชมก็ สามารถนำไปใช้ได้นะครับ สวัสดีครับ